เฮ้ย ไอ้นกพาอะไรฉันมาที่นี่เนี่ย อ๋อ ฉันจะพามาโรงแรมฉันดีไง ฉันดีตรงไหนบรรยากาศโคตรน่ากลัวเลย ใช่บรรยากาศโคตรน่ากลัวเลย ใช่ ว่าแต่เราขาดใครบางคนมานะ เออจริง อ๋อรู้แล้วไอ้มัฟฟินไง เออจริง แกพาอะไรมา พาฉันมาที่นี่เนี่ย อ๋อ พอพอดี มาโรงแรมฉันดีอะเพื่อน โอ้กำลังจะบอกเลย ช่างมันเถอะ โอ้รู้สึกประตูนั้นจะล็อกนะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาหา เอาเลย เอ้ยเชือกเว็บ โอ้นี่ไงคุณแจ เดี๋ยวฉันเป็นคนนำนะ ชวับ เอากุญแจทิ้งไปเอา ไปกันเลย ตามมาด้วย เอ้ยรอด้วยสิ เดี๋ยวก็ชักปืนออกมายิงเลย โอ้นั่นเสียงอะไรนั่น อ่ะใช่นั่นเสียงอะไรนั่นแอบในตู้ก่อน เร็ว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 แอบในตู้อย่าได้แต่ตู้นี้แล้วกันเงียบ นี่จะไปแอบตู้นู้นนะ อ่ะ แอบ ตอนนี้ไม่เกี่ยว เออ เออ เดี๋ยวฉันปล่อยแกไว้ตรงนี้เนาะ เพราะมันมีแค่สีตู้บ๊ายบาย เออ อะ โอ้ยใครมาผลักตู้ฉันเนี่ย เนี่ย บังคับตู้ไม่ได้ มันจะมีตัวอะไรออกมาเปล่า เสียงเข้ามาใกล้แล้ว ตายแน่นอน อือ อ่าไอไอมาฟินผู้น่าสงสารมันตายแล้ว แล้วโต๊ะก็พังด้วย ทราบไปแล้วพวกเรารีบไปกันเถอะ
ฉันไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเลยนะ ฉันรักมือถือของฉัน ฉันจะไม่เปลี่ยนไปใช้ซัมซุง
เฮ้ยเดี๋ยวใครเปิดประตู ไม่ใช่สิใครใครพังประตู ใช่ใครพังประตูฉันไม่ได้พังนะอ่าใช่ฉันไม่ได้พังหรือว่าไอพีปีศาจนั่งโง่ตัวตะกี้ ไอ้ตะกี้ว่านะล่าว่าเราว่าไอ้ เอ้ยตะกี้ว่าเราว่าอะไรนะ เปล่า อ่า แล้วเราไปต่อกันอะ เงียบ ก็ได้ ผมเตือนอะไรบางอย่างถ้า ถ้าหากผมเนี่ยมาทำสแกนจอมืดแบบนี้นะ ให้ <coughs> ให้ท่านผู้ชมนะลดแสงลงไปเพราะมันเป็นห้องมืดนั่นเอง ใครไม่ยอมขอ ขอเอาบาซูก้าไปยิงที่บ้านคนนะ โอ้ทำไมห้องมันมืดเหลือเกิน ลืมติดประตู อ่า perfect เฮ้ยทำไมห้องนี้มันมืดเหลือเกินไม่รู้สิ สงสัยเขาลืมจ่ายค่าไฟมั้งเดี๋ยวฉันไปหากุญแจก่อน เฮ้ยที่นี่มันช่าง อะไรเหลือเกิน เอ้ยเสียงอะไรนั่น
ออกไปข้างนอกนึกว่าจะ
ไม่ได้ลงมอดอะ
บ้าน
ว้า เฮ้ยตะกี้ตัวอะไรนั่นนะ กุญแจกุญแจ ว้าตัวอะไรวะนั่น อ่าประตูเปิดได้เลย เปิดประตูได้ยัง ยังวะ
บอกอยู่เนี่ย
เออเปิดประตูได้เปิดได้แล้วเว้ยเจอตัวอะไรก็ไม่รู้
ว่าไปตลาดแวะไปไหว้
เออก็เจอเหมือนกัน ไป
ยังไม่ได้ไปไหนเลยไปหาไอ้หนุ่มมาเขาว่าอย่างเงี้ย
ใส่ไปบ้านนู้นมาก่อน
มากายอ๋อยอ๋อยทำงานบ้าน คิดถึงบ้านเป็นห่วงบ้านก็เป็นห่วง
เนี่ยเอาให้ดูอยู่ว่าปลวกกินเนี่ย
ฮะ
เอาให้ดูอยู่ว่าปลวกกินบ้าน
ไหนอ่ะโอ้นี่ โอ้คนไม่อยู่อ่ะ
เนี่ย
โอ้ ขึ้นเลยเนาะ
โอ้โอ้เสียงอะไรนะ กินปากไม่ใช่เรื่องประตู กินปากไม่ใช่เรื่องตลก เราต้องรีบแบบตู้ เอ่อ มันมีแค่สามตัวเดี๋ยวจะแดบแล้วกัน โอ้ฉันต้องตายอีกแล้วไม่เอาฉันจะลองเสียสละชีวิตตัวเองด้วยท่าอันแสนที่จะชอบทีโพส ไม่อย่าไปทีโพสแต่มันอย่ามันติดเชื้อทีโพส ตื้อดือตื้อดือ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว
ยายเขา เอาไปขาย
เงี้ยวเงี้ยว
เออแล้วแม่คิดยังไงวะ
เงี้ยวเงี้ยว
มันเหลือมาสิบห้าถุงว่าอย่างนี้เหลือสิบห้าถุงก็
เงี้ยว เงี้ยว
ทั้งหมดมันกี่ถุงอะเปิ้ล
เงี้ยวเงี้ยวกลัวชิดกลัวติดเชื้อ เฮ้ย
ห้าถุง
กลัวติดเชื้อทีโพสด้วย
อันนี้ก็ไม่ต้องไปนับ
เอออันนี้ก็ไม่ต้องนับ
อะ
ก็เอามาสองก็เท่ากับเหลือยี่สิบ ก็ที่
ไม่ไม่เอาไม่เอาอันนี้ออกมาแล้วแม่เลยนับว่าเหลือ
ออกมาได้
สิบห้าถุง เอ้ยไม่ไม่
ทำไมแกรอดเนี่ยอ๋อก็ฉันมัน
ขายไปหมดไป
ออกมาได้
ห้าถุง
ออกมาแล้วเว้ย
ตรงนี้สอง
โอเค
ไม่ถูกสิ
โอ้
เพราะมันไม่ครบยี่สิบสองอ่ะ
รู้สึกมันจะมาอีกนะ แอบก่อนดีกว่า
มันไม่ครบยี่สิบสอง
ที่เอาไปนู่นนี่
เออไปละ
เป็นขายเท่าไหร่
ลืม แล้วก็จะเจอแล้วแบบ
หรือก็ให้แมวขายตอนแม่
อ้าว
แล้วเขาไม่ได้บอกเราว่าขายให้ขายไปสองถุง
เขาเอาตังค์ให้อยู่แต่ไม่รู้ว่าค่ากับข้าวค่าอะไรเขาส่งให้ แม่ก็ไม่ได้ถามค่าเปิ้ลนับอยู่ยอดก็
สาม
ก็ได้
มันก็เหลือสิบสามแล้วเหลือถ้ายายแมวขาย
แล้วเปิดไว้เหรอ
ว่าแต่แกหวานอยู่ไหนวะ
ฮะ
ว่าเราก็ไม่ได้เว้ยโอ้ย ออกไปจากตู้ฉันครับ เอ้ยกลับมาแล้ว ให้เราฉันด้วย ออกให้เราด้วย สามสี่ประตูผ่านไป
ของพ่อหญิงมาให้ป๊อปว่ะ
เอ๊ะ เสียงอะไรล่ะ
เอามาที่
โอ้ very good ตื้อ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 
วันนี้เราซื้อของไปห้าร้อย
ว้าทำไมทำไมมันมาเนี่ย ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อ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  โอ้ยอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี หนีวิ่งหนีต้องวิ่งหนี โอ้
ให้ถุงละสาม
โอ้ไฟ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 กระโดดข้ามกระโดดข้าม ไฟ ว้า กระโดดข้ามกระโดดข้ามกระโดดข้าม
มันสิบห้า
อ้าวอีกแล้ว ตอนนี้เดินผ่านไปแล้วกัน
สิบถุง
อ้า อ้าเดินผ่านไปอ้า
มันเหลืออยู่ห้า
ผ่านงงๆกันได้ไง เล่นอย่างนี้ไปก็ได้เว้ย อ่าก็ได้ใช่ด้วย อ่าชีวิตคนลำบากเลย โอเคลำบากขนาดนั้นก็ไป เติมไฟดีครับเปิดรอบตรงนี้สิ ยับ เราอย่าดูภาพนี้เพราะว่าไม่งั้นท่านผู้ชมจะเอาไปลอกเลียนแบบเพราะเพราะนี่คือคือภาพ นี่คือภาพที่ห้ามให้ท่านผู้ชมดูเด็ดขาดตอนนี้มันกำลังเซ็ตเยอะกันอยู่ ใช่ประเด็นไปดีกว่า ไป เขียนยากเขียนเยอะแล้วกัน วิเชียรุ่นไหนวะ อ่ะ ไปเลย ไปเลย โอ้ ภาพไม่น่าดูเลยมันกำลังเซ็ตจอ เออ กำลังเซ็ตจอกันด้วยเออดูกันกำลังเซ็ตจอกันอยู่เลยโอ้ เออ เออลุกขึ้นมาเร็ว โอเค ไปนะมันต้องไปแบบนี้เว้ย ปิ้ว อ้าว เก็บเนี่ยพอได้ยังเนี่ย เอาดิเอง ว้าว มันรู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลยแหละ อะไรของแกวะ เดี๋ยวจะไปดูสภาพมันก่อนนะ อ่ะอ่ะมีคนหนึ่งเลย เดี๋ยวจะไปไอ้คนนึงอะ